ทำไมอยากเป็นทนาย ครับคำถามนี้ผมเคยถามตัวเองเมื่อ เกือบสามสิบปีที่แล้วนะครับประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีที่แล้ว ก็ โอ้ อย่างนี้ฮะอยากจะแชร์ให้ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็อาจจะที่ที่ที่มามาชมช่องนี้ก็น่าจะเป็นน้องๆนะครับที่อยากเป็นทนายความหรือคนที่สนใจชีวิตทนายความนะอ๋อขอโทษทีมี นาฬิกาปลุกเกิดขึ้นนะครับ โอ้อันนี้ต้อง เท้าความฮะว่าทำไมถึงอยากเป็นทนายความ คือ ครอบครัวผมมาเป็นครอบครัวยากจนเป็นครอบครัวต่างจังหวัดนะครับ ยากจนถึงขนาดว่า ผมเองเนี่ย ไม่มีโอกาสได้เรียนชั้นมัธยม ก็ต้องออกจากโรงเรียนนะครับ ไปทำไร่ทำสวนทำนา ไป เขาเรียกอะไรอ่ะ เผาถ่านขาย ไปเป็นกรรมกรอะไรเงี้ยนะครับช่วยพ่อกับแม่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ไม่มีคนช่วย อันเนี้ย เป็นเป็นจุดแรกนะครับที่ที่เป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งเรื่องราวก็คือว่าไอ้เรื่องยากจนก็ยากจนอยู่แล้วนะครับข้นแค้นก็ข้นแค้นมันลำบากมาก ใจตอนนั้นก็นึกนึกว่า เอ้ยแม่งกูจะออกจากวิถีชีวิตที่เป็นอยู่นี้ได้ยังไงนะครับเพราะว่าต้องตากแดด ทั้งวันฝนตกก็ต้อง อยู่กลางกลางฝนเลยนะครับไม่ได้หยุดเพราะว่าไอ้ทำงานกรรมกรหรือทำงานแบกหามอะไรต่างๆเนี่ยมันมันต้องทำแข่งกับเวลา เราก็มีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันเลือกไม่ได้วะ แต่ว่าตอนนั้นก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องต้องช่วยพ่อกับแม่ต้องช่วยครอบครัวนะครับ คราวนี้มันมีอยู่วันหนึ่ง ตอนที่ผมกำลัง ปลูกข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพด ช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงนโยบายการ ปิดป่า ของรัฐบาลออกมา ก็ก็ประกาศนะครับว่าพื้นที่ไหนจะเป็นป่าสงวนพื้นที่ไหนจะเป็นป่าหวงห้ามอะไรทำนองนั้นนะนะซึ่งบางพื้นที่ก็ชาวบ้านก็ทำไปแล้วนะครับก็แผ้วถาง ปลูกข้าวปลูกของอะไรไปหลายปีแล้วนะครับอยู่มาหลายปีแล้วก็ต้องถูกขับไล่ออกมา ผมก็เป็นคนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับซึ่ง ก็ ปรากฏว่าก็ก็ไปไปปลูกข้าวโพดนี่แหละนะครับก็ถูก ป่าไม้นะครับ <laughs> ไล่จับนะครับไล่จับ ก็ถึงวันนี้ก็คงขาดอายุความแล้วนะนะครับ เรามีความรู้สึกว่าโอ้โหต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนนะครับโอ้โหแบบหลายครั้งหลายหนแล้วก็ทุกข์ทรมานมากต้อง ระแวดระวัง ในการที่เราจะทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับด้วยการปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนี่แหละนะฮะ แต่ก็ต้องระวังเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะไล่จับเราเมื่อไหร่ยังไงเราก็ไม่รู้กฎหมายตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่า ทำไม คนอื่นเนี่ย ที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยดูเหมือนไม่ร้ายแรงเหมือนเราแล้วแล้วเรารวมทั้งชาวบ้านคนอื่นด้วยเนี่ย ก็เป็นคนที่ทำมาหากินธรรมดาและทำมาก่อนแล้วอ่ะทำไมถึง ถึงมีความรู้สึกอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรม ตอนนั้นนะครับ ก็มีความรู้สึกกดดันว่าเออ ทำไมไม่มีใครช่วยเราทำไมไม่มีใครช่วยชาวบ้าน ที่ถูกขับไล่ออกมาจากพื้นที่ที่เขา ทำมาหากินมาบางคนเนี่ยทำมาหากินเนี่ยตั้งแต่ช่วงช่วงพ่อเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายต้องทำยังไงครับสุดท้ายก็ต้องออกมานะครับผมก็ กับครอบครัวก็ต้องออกมาอยู่ในพื้นที่บริเวณที่เขาจัดให้แต่ตอนนั้นก็เป็น จุดแรกนะครับเป็นเรื่องแรกที่มีความรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วไม่มีใครที่จะ เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนเราในการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเราเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่น้องกับคนในหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะฮะเราก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะเข้าถึงความเป็นธรรมนี้ได้อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกนะครับ ต่อมามันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับ ก็ปรากฏว่า พ่อเนี่ยก็รู้สึกสงสาร ว่า ก็ให้ลูกออกจากโรงเรียนเนี่ยนะครับมาทำงานช่วยพ่อช่วยแม่เนี่ย สักระยะหนึ่งแล้วก็คือประมาณหกปีนะครับก็สงสารก็เลยโอเคอนุญาตให้กลับไปเรียน ก็คือไปเรียนกศนจนจบนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเรียนต่อที่มหาลัยที่รามคำแหง ไอ้ตรงจุดที่มาเรียนรามคำแหงนี่แหละครับก็ปรากฏว่า ก็ต้องหางานทำทำงานไปด้วยแล้วก็ต้องเรียนไปด้วยนะครับซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งไปทำเป็นเป็นยามนะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงที่เป็นยามก็ได้มีประสบการณ์ที่ไม่ดีมากๆนะครับต้องยอมรับเลยว่าผมผมมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมากๆกับ ผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็นายจ้าง แล้วก็ อันนี้ ก็คือเป็นความเข้าใจของผมนะครับก็คืออาจอาจจะผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับก็คือจากเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับ ก็คือมันมีเหตุการณ์ว่าผมไปเป็น ยาม อยู่ในพื้นที่ พื้นที่หนึ่งนะครับที่บริษัทจัดให้ไป ก็ปรากฏว่า ผมอยู่ในช่วงกะกลางคืนช่วงพอช่วงเช้าเนี่ยเราก็ออกจากกะไป ปรากฏว่าช่วงเช้ามาเนี่ยนะครับเจ้าของอาคารเนี่ยเขาบอกว่า มีของเขาหายไป เขาก็เรียกตัวผมไปสอบนะครับว่าเฮ้ยของที่หายไปเนี่ย น้องเอาไปหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็พยายามชี้แจงนะครับว่าเฮ้ยเราไม่ได้เอาไปเรายินดีที่จะให้ความร่วมมือในการสอบสวนอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทั้งหมดนะครับแต่สุดท้ายนะครับสุดท้ายนี่ก็คือว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับ บอกว่า บอกผมนะว่า น้องน้องจะลาออกไหม ถ้าน้องลาออกเนี่ยพี่จะอนุญาตให้ลาออกโดยที่จะไม่เอาผิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ โดยที่ยังไม่มีการสอบสวนโดยที่ยังไม่มีการพิสูจน์นะครับว่าใครผิดใครถูกอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าคือเบื้องต้นเขาตั้งข้อสมมติฐานว่าเราทำผิดไว้ก่อนแล้ว ตอนนั้นผมมีความรู้สึกผมผมโกรธมากแล้วรู้สึก รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึก รู้สึกเฮิร์ตมากกับชีวิตว่าทำไมชีวิตเรามันถึง ถึง คนอื่นที่มองเราเนี่ยทำไมถึงไม่ให้ความเป็นธรรมกับเรา แล้วผมก็โกรธเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนั้นมากนะครับเพราะว่าแกก็เรียกผมไปพูดไปคุยด้วยแต่ว่าการพูดคุยของแกที่พูดกับผมเนี่ยมีลักษณะว่าแกเชื่อว่าเราทำผิดไปแล้ว ไม่ได้คุยกับเราแบบว่าเออน้องที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง นะครับน้องอยู่ช่วงเวลาไหนถึงช่วงเวลาไหนแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง แบบคุยกับเราแบบเพื่อนอ่ะไม่ใช่นะครับคุยกับเรานี่แบบว่าเฮ้ยมึงทำผิดมึงก็รับมาเลยนะ เชื่อกูถ้ารับมาเนี่ยเดี๋ยวกูจะช่วยมึงเองคือพูดแบบเนี้ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ตกลงเนี่ย เรากลายเป็นคนผิดทั้งๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ผมก็เลยมีความรู้สึกครั้งที่สองนะครับว่า ชีวิตแม่งไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย ผมผมรู้สึกไม่ดีมากๆนะครับกับกระบวนการสอบสวนของตำรวจผมก็นึกอยู่ในใจนะครับตอนนั้นว่า ถ้าหากว่าเราจะหาความเป็นธรรมให้ตัวเราเอง กับคนในสังคมนะตอนนั้นนะครับ เราจะทำอาชีพอะไรวะ ก็นึกได้ว่าโอ้มันมีอาชีพเดียวเว้ย ที่จะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าให้ความเป็นธรรมกับตัวเราเองได้ให้ความเป็นธรรมกับคนที่เรารู้จักกับคนในสังคมได้ก็คือเป็นทนายนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับผมก็มีความรู้สึกว่า ความรู้สึกว่าอยากจะเป็นทนายเนี่ยมันแบบว่าคลุกรุ่นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ คราวนี้มันมีเหตุการณ์ อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า เป็นจุดที่ผม ตัดสินใจนะครับ คือผมมีโอกาสช่วงปลายๆตอนที่เรียนหนังสือนะ ประมาณปีปีปีสองถึงปีสามเนี่ยนะครับก็มีโอกาสไปดูหนังเรื่องหนึ่งนะฮะหนังเรื่องนี้ก็คือมันชื่อ ภาษาไทยก็คือชื่อว่า องค์กรซ่อนเงื่อนนะครับ แต่ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Firm นะฮะเป็นหนังเรื่องราวชีวิตการเป็นทนายความ เป็นทนายความหนุ่มซึ่งเพิ่งเป็นทนายความนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ตัวเอกของเรื่องก็คือเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีเป้าหมายของชีวิต เป็นคนที่ มีความตั้งใจที่จะเขาเรียกว่าผดุงความยุติธรรมนะครับ แต่ว่าผดุงความยุติธรรมด้วยความฉลาดนะครับ เขาเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมมาก ด้วยตัวของเขาคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะ เขาเรียกว่าทลายแก๊งมาเฟีย ทั้งในฝั่งของ คือคือที่เป็นมาเฟียทั้งหมดทั้งในฝั่งของมาเฟียจริงๆและฝั่งของ ที่เป็นทนายความเครือข่ายที่แบบว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่หาประโยชน์จาก เรื่องของการกระทำความผิดทางกฎหมายเนี่ยนะครับด้วยตัวคนเดียวนะครับและก็เป็นทนายความใหม่ด้วย เรื่องนี้ผมดูจบปุ๊บเนี่ยผมตัดสินใจเลยยังไงกูต้องเป็นทนายความ นะครับ แล้วก็ อันเนี้ย คือตอนตอนนั้นที่ กำลังจะเรียนจบนะครับ คราวนี้ มันมีฟางเส้นสุดท้ายที่ผมตัดสินใจเป็นทนายความแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือว่าหลังจากที่มันมีเหตุการณ์สามเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยผมก็มั่นใจแล้วผมจะเป็นทนายนะครับ แต่ด้วยความที่แม่กับพ่อนะครับเขาเป็นคนรุ่นเก่าเขาก็อยากจะเออทำงานราชการดีไหมลูกนะฮะ เขาอยากจะฝากผีฝากไข้ อยากจะ แน่ใจว่าเออวันหนึ่งพ่อไม่สบายก็จะได้ใช้สิทธิ์อะไรบางอย่างได้ ผมก็เลยตอนที่จบออกมาเนี่ยไปฝึกทนายความแล้วเนี่ยนะครับผมก็ดอดไปไปลองฝึกงานลองทำนะครับลองทำงานที่ หน่วยงานราชการแห่งหนึ่งกันแล้วกันนะครับไม่บอกชื่อนะครับ ปรากฏว่าผมทำได้หกเดือน ตรงเนี้ยที่ผมทำได้หกเดือนเนี่ยผมผม เขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ได้เข้าไปทำเนี่ยทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าการทำงานราชการเนี่ยไม่ใช่ผมเลยผมทำไม่ได้ เพราะว่า ผมไม่สามารถที่จะทำงานตามคำสั่งของคนอื่นได้ผมผมชอบอิสระนะครับ แล้วก็การไปอยู่ที่นั่นเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ทำงานบางสิ่งบางอย่างให้มันจบในมือเราได้นะคือพูดง่ายๆว่าเราอยากจะเสนอโปรเจกต์อะไรอยากจะนำเสนออะไรเนี่ยไม่มีทางจะสำเร็จได้นะครับก็ต้อง ต้องทำไปตามแบบว่าทำไปตามเพื่อนร่วมงานทำไปตามผู้บังคับบัญชานะครับแบบเช้าชามเย็นชามเข้าทำงานเวลานี้นะครับเลิกไปกินข้าวเที่ยงกว่าจะกลับมาทำงานอีกทีบ่ายสองแล้วก็กลับบ้านบ่ายสามอย่างเงี้ยนะครับผมรับไม่ได้ผมทำได้แค่หกเดือนผมก็ลาออกนะครับ แล้วตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมาเนี่ยผมก็เริ่มต้น ไปสมัคร ที่จะเป็นที่จะฝึกทนายความอยู่สำนักงานแห่งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมาเนี่ยผมก็ไม่เคยคิดว่าจะหันกลับไปทำอาชีพอื่นอีกเลย จนถึงวันนี้นะครับ สารภาพตามตรงนะครับว่าผมคิดถูก ผมขอบคุณตัวเองมากๆเลยวันนั้นที่ผม ไม่ตัดสินใจที่จะทำอาชีพอื่นนะครับ ผมเลือกถูกแล้วครับที่ผมอยากเป็นทนาย ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามจนกระทั่งถึงตอนท้ายครับ สวัสดีครับ